ถ่ายก่อนถ่ายก่อน ถ่ายคนมา
One, two, one, two, one, two,
มา เล่น สนามเด็ก เล่น
two, one, two, two,
เอออยู่ที่ไหน
two, two,
ไปหาปันดู
two, two, one,
ไปหาที่ให้ให้พาไปลงทะเบียน
eight, six, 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 one, one, two, one, two, one, two,
นะ คนเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องไปลงทะเบียนเด็ก
six, one, two,
งานวันเด็กครับวันนี้
two, oh, one, two, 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 one, two,
ที่สวนพระนคร นี่ลงตรงเนี้ย ไปหาไหนเห็นอยู่ตรงไหนไปหาลุงติ๊กดิ
one, two, one, two,
ปันน่ะ ไปหาปันดิ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เฮ้ยมันต้องมีใบด้วยมันไม่ได้มีใบอะไรมาเลยเนี่ย
one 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 one
ไหนเห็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 นปันอยู่ตรงไหนไปหาปันก่อน
up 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 up
มาทางนี้มาทางนี้
up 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 check one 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 อ๋อฮะ เช็คเช็คเช็ค two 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 two
อยู่ไหนอ่ะ ไหนเห็นตรงไหนลุงติ๊กเดี๋ยวเร็วมองหา เนี่ยลงทะเบียนสมัครสมาชิกลงทะเบียน ต้องให้ลุงติ๊กพาไปไปลงพร้อมกับอินน่ะ เห็นป่ะ โอ้
เมื่อกี้เราเห็น
โน่นโน่นลุงติ๊กโน่นโน่นโน่นไปให้พาให้พาหนูไปลงทะเบียนหน่อย ติ๊กพาติ๊กพาไปลงทะเบียนหน่อย นี่นี่ นี่
แม่ขอระบายสีได้ปะ
โอ้คนมันเยอะว่ะขี้เกียจเพิ่งออกมาแมปแมป
เพิ่งมาถึงหรือจะปล่อยมันมาหรือไม่ไม่ต้องลงมันไม่ต้องลงให้มันขึ้นไปมันก็ได้เหมือนกันนะมั้ง
โอ้
เนาะ
ย
ใช่ป่ะขึ้นไปไปเต้นแล้ว
ลอยแล้ว
เดี๋ยวให้คนบางๆก่อน
มันก็ได้ได้เหมือนเดิม
ให้คนบางก่อน
มางานวันเด็กสวนพระนครลาดกระบังครับผมวันนี้เป็นวันเสาร์ พาเด็กๆมาเที่ยว งานวันเด็ก อ่า เยาวชนของชาตินะครับ
พ่อไปเก็บก่อน ของปันเนี่ยเอาไปเก็บนะ
มะลิ มะลิอยู่ตรงไหนวะ น้องอินน้องอิน
ไม่แจกลูกเขาเพิ่งจะตั้ง
อ่ะอ่ะ เอ้ยยืนดิจะถ่ายรูปเร็ว นะถ่ายรูปให้เร็ว อ่าเห็นเจอแล้ว
ชัดเลยอ่ะ
โอเคแล้ว
เนี่ย
ถ้าเราไม่ลง
ปอนั่งเล่นหนุ่มสวนหรือเปล่า
ถ้าลงไม่ไม่ลงทะเบียนแล้วขึ้นไปเด็กมันคงคงได้อยู่มั้ง เนาะ
เดี๋ยวก็ไปลงให้คนมันมา
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออเออ โอเคนะ เดี๋ยวลุงบัวเนี่ยไปทำงานแล้วนะ
test หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โบนัส
หนึ่ง เช็คเช็ค
ลืมไปด้วยนะ
one two ทดสอบทดสอบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดเก้า one two เช็คเช็ค one two
ตาลี่อยู่ตรงไหนวะ
ทดสอบ เช็คเช็ค one two หนึ่งสองสาม เช็คเช็ค one
แล้วตามหา
เช็ค
ค่ะน้องๆนะคะลงทะเบียนได้เลยนะคะ
ตาลี่หน่อย
ตอนนี้ก็สามารถมาจับจองที่นั่งด้านหน้าเวทีก่อนได้นะคะ
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ test test
เพราะว่า เราจะยังไม่เปิดซุ้มจนกว่าพิธีเปิด จะเสร็จสิ้นนะคะก็ขอความกรุณา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทุกท่านด้วยว่าเราจะไม่เปิดซุ้มจนกว่าทุกๆ
ทดสอบหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
คือนี่คือ
อย่างจะเสร็จสิ้นนะคะ
สระน้ำ
โอเค one two
มาดู คลองน้ำก่อนนะครับตอน โดนัทดูคลองน้ำก่อนตอนนี้ มีปลาเปล่า
ประสานงาน โลโก้ด้านข้างเวทีด้วยนะคะ
เนี่ยถ่ายไปลงยูทูบ
ขอประสานงานโลโก้ด้านข้างเวทีด้วยนะคะ
แล้วเนี่ย กิน ลง ยูทูบ นะ นะถ่ายให้เร็ว
ไปดูน้ำกันเถอะ
นี่ไง
มันไม่คนมาหรอก
หนึ่งสองได้เร็วหนึ่งสองสาม
ไปดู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 
ตาลี่อยู่ไหนวะมองหาตาลี่หน่อยตาลี่มายังไม่รู้
เฉาก๊วยยังไม่เห็นเลย
นั่นแหละจะไป
นี่ไงเขาเริ่มเพิ่งเริ่มทยอยมาเองร้านอ่ะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวไปถ่ายตาลี่ลง ยูทูบ หน่อย เนี่ยมาสระว่ายน้ำก่อน เฮ้ยเด็กเด็ก เด็กๆสวยแล้วเร็วเร็วสะพานสวยเนี่ย มองมองมอง สะพานสวย แต่มันมืดเดี๋ยวมันหันหน้ามาทางนี้ดีกว่ามาทางนี้ มานี่แล้วสวยเร็วๆสวยเออ
อะไรติดปากอ่ะ
ยืนอยู่ตรงนั้นก่อน เนี่ยภาพมันแจ่มตรงเนี้ย
เนี่ย ไอ้บอล
อ่ะ หนึ่งสอง สาม มาทางนี้มาทางนี้บะสวยๆตรงนี้
สบายสบายสบาย
โอ้สวยมากเลยสวนพระนครดู โบนัส
ระวังมันโดน
โบนัสอย่าไปไกลดิอยู่ตรงนี้ อ่ายืนนี่เราจะได้ถ่ายวิดีโอ โอ้ยต้องอยู่ในร่มมามาอยู่ในร่มนี่ ภาพสวย
ออฟก็ภาพสวยกว่าอีก
เฮ้ย คนวิ่งมาหลบก่อนแล้วเราออกกำลังกายอยู่ โอ้สวยมากสวยงามมาก
วิ่งและนม
โอ้ยสวยงามมากไปถ่ายสนามนี่เร็วๆยืนยืนก่อนถ่ายภาพก่อน
วิ่งและนมก็เด้งดึง กลางหันนั้น
เอาถ่ายคนเดียวเหรอโบนัสไม่ถ่ายไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยป้า
มานี่มามาถ่ายวิดีโอด้วยกันเร็ว
ผมจะหลุด
โอ้ยสวยมากเลย อ่าถ่ายวิดีโอด้วยกันเร็ว
ไม่ได้
อ่ะยิน โอ้สวยมากเลยตรงเนี้ย
ติ๊กตอกนะเดียวเดียวก็เป็นมะเร็งนะ
นี่นี่ ยินยิน นั่ง สวยมากเลยครับท่าน้ำมีต้นมะพร้าวด้วยต้นมะพร้าวเดี๋ยวหล่นใส่หัวนะครับ
แต่ต้นมะพร้าวตรงไหนวะ
สวนพระนครสวยมาก
แต่ต้นมะพร้าวตรง
อากาศดีมากครับสวนพระนคร
หัว
ลาดกระบัง นี่มีกำลัง วิทน้ำสปริงน้ำนะครับ
มาถ่ายตรงนี้ลูก
สวนพระนคร อากาศร่มรื่นดีมากเลยครับตอนตอนนี้ แล้วก็มาเดี๋ยวก็ไปหา
ถ่ายตรงนี้แหละ
นาลินาลิขายนาลิเอาเอาไอ้นี่มาให้กิน เสากล้วยเดี๋ยวก็ตั้งหานาลิก่อนจะได้ถ่ายวิดีโอไปด้วย
เฉาก๊วย เอ้ย
เนี่ยนี่คือกังหันนะครับ กังหัน ปั่นน้ำ ตรงโน้นครับวิ่งจุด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  นี่ตรงนี้สวย
อ่ะถ่ายด้วยก็ได้
อืมนี่ลงไปสนามหญ้าตรงนี้เลย เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ไอ้หมวก ใครทำ
อะไร หนึ่งสอง สวยเลย มาถ่ายเร็วเร็ว สวยมากเลยสนามเนาะ อากาศดีมากเลยเนาะติ๊กเนาะ เนี่ยดูอากาศดีมากเลยว่ะสวนพระนครเนี่ย น่ามานั่งอ่านหนังสือเล่นอย่างนี้ได้หัวจำดีนะยิน ต้องมานั่งเล่นอย่างเงี้ยอ่านหนังสือ ใช่ป่ะว่างๆอ่ะ ถ่ายได้กี่นาทีแล้วเนี่ย คนมา สิบนาทีหรือเปล่า สิบนาที ตอนนี้ยังลิมาสองโมง
ไม่อ่ะเดี๋ยวแม่หนูด่า
เนี่ยต้นมะพร้าว
เขามีไฟเดอร์ค่ะ ที่เขาค่ะที่เขา จะจับกัน
หนูมีความสามารถจะเอามาเป็นของตัวเองได้ป่ะล่ะ
ไม่ต่อคิวลงทะเบียนเหรอจะได้เล่นได้ได้ของเล่นนะ
เขาให้เล่นเกมอ่ะหนูเล่นได้ป่ะล่ะ ท่องท่องเป็นป่ะของขวัญวันเด็ก
เอ๊ะเอ๊ะ
นะ
น้องปอ
รู้ป่ะ รู้ป่ะ
มามารถอะไร
รู้อ่ะท่องให้พ่อฟังนี่อะไร
แต่ใส่ใส่ใจ
เอา
อ๋อ
ใจตาอาตาตาคม
มามากับลุงติ๊กเดี๋ยว อันนี้กลับกับลุง
โอเค ลูก เดี๋ยวถ้าเขาถามว่าใครท่องได้มั่งหนูยกมือเลยนะรู้เปล่า
นั่งสามคนนะ สามคนได้
บอกว่าใครท่องคำขวัญวันเด็กได้มั่งยกมือเลยรู้เปล่า
โอเค สามคนไปได้นะกลับอ่ะ อัดไป เนี่ยจะถ่ายเอาเอาทางนี้พอถ่ายแค่นี้แหละเดี๋ยว อ่ะรวมรวมรวม ไม่รวมเหรอ คนมา เฮ้ยโบนัส พอแล้วนะแค่นี้นะ เฮ้ยพอแล้วแค่นี้แหละหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่ง สองสามปึ๊ก